สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอ ฮะ มันเป็นใบอ่อน มีมันทำบ่หลาย ใบยอดมันกับดอกมันหา เจอกันยามมาแลงอยู่สวนพี่น้องจ้า ไปตลาดมาพี่น้องจ้าเป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าไปขายของนะคะ มาหาหมักถั่ว หาหมักถั่วเมื่อผัดกะเพราพี่น้องจ้า หาหมักถั่วฟักยาวก่อนสิเมื่อผัดกะเพรา ซื้อหนวดปลาหมึกมาห้าสิบบาท สิเมื่อผัดกะเพราสู้น้องนารินน้องพลอยกิน มักถั่วคือบ่มีมันขึ้นป่านะหมด มักถั่วขึ้นป่าอันกอไผ่หมด บ่เอาหลายดอกเอาสี่ห้าหน่วย เอาจากสี่ห้าหน่วย พอได้ใส่เนาะพี่น้องจ๋า หาแหนมมักถั่วก่อนเด้อ อ๋อผักอีตู่อยู่นี่ฮะ ผักอีตู่เป็นดอกมันล่ะ ผักอีตู่เป็นดอกหมดแล้ว หามักถั่วก่อนเด้อ เก็บมักถั่วอยู่มันขึ้นค้างกอไผ่หมดพี่น้องจ๋า เออ หามักถั่วก่อนนะคะ เนี่ยอ๋อ ผักอีตู่เป็นดอกหมดละ ผักอีตู่เป็นดอกหมดแล้วได้มักถั่วสามหน่วยพี่น้องจ๋า หาอีกก่อน สิเมื่อหุงข้าว จะเมื่อหุงข้าวแล้วก็ผัด หนวดปลาหมึกสู่ลูกๆหลานๆกิน ได้หนวดปลาหมึกมา ไปขายของพี่น้องจ้ามื้อนี้มนิสาไปขายของนะคะ คุณยายให้เพิ่นพักซะก่อน คุณยายให้พักก่อน ให้คุณยายพักก่อนค่ะ เออ อืมหมังหุ่ง หมังหุ่งพี่น้องจ๋าหมังหุ่ง ตาสะอ่อนคัก มังหุ่งก็ขายดีดีมื้อนี้มังหุ่งหมดเลยพี่น้องจ๋า มะละกอหมดเลยนะวันนี้ ขายมังหุง ขายผัก มื้ออื่นสิมาตัดนี่ขายดีแท้นี่ นี่พี่น้องขายดีแท้ หมดก้อนหมู่เลยตัวนี้ไปเขาก็แลนใส่เลยตัวนี้ อืมมังหุงนี่ มังหุงก็ขายดี อืม มังหุงก็หมด มังหุงหมด แล้วก็มากอันเครือพ่วงก็หมด ผักให้ยังอยู่ยังยังย่างละน้อย เราจะกลับบ้านไปผัดกะเพรา อืมมังหุงคุณยาย มาตะเว้นพี่น้องจ้าขับรถบ่ค่อยบ่ค่อยแข็ง ก็แข็งอยู่แต่บ่อันมันบ่ได้ขับดนเนาะ มันบ่ได้ขับดนละคอยไปคอยมา มันยังบ่สิ้นทาง ก็เลยมาตะเงิน ก็เลยมาไว เมื่อละพี่น้องจ้า หาเก็บมักถั่วสิมาผัดกะเพรา อืมเบิ่งนี่ผักสวนผักคุณยาย อืมมักเผ็ดหยังอันนี้คือดกแท้ อืม มักเผ็ดดกดกมักเผ็ดแดงบ่ เออเออมดส้มมาแต่ไส โอ้ยมดส้มกัด มดส้มกัดมดส้มกัด อืม อืม ป้ามักเผ็ดนี่ ไปไปบ้านพี่น้องจ้ามันค่ำละ มาแต่ตลาดก็ห้าโมงแล้วเพิ่มมาฮอดพี่ก็เกือบหกโมงพี่น้องจ้าขับรถ ขับรถช้า ขับรถช้าขับรถช้า คุณยายต้มหน่อไม้ไว้ คุณยายต้มหน่อไม้ไว้ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ